เข้าสู่การปฏิบัติกรรมฐานช่วงเช้าของพวกเรา ตั้งกายให้ตรง กำหนดสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกไหลตามลมหายใจออกมา พยายามให้ความรู้สึกของเราอยู่ที่ลมหายใจเข้า อยู่ที่ลมหายใจออก ถ้าเผลอสติไปคิดเรื่องอื่น รู้ตัวเมื่อไหร่ก็กลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่ คำภาวนาจะใช้แบบไหนก็ได้ ให้เป็นคำภาวนาที่เราถนัดมาแต่เดิม กำลังใจจะได้ไม่ต้องยื้อแย่งกันระหว่างคำภาวนาเก่ากับคำภาวนาใหม่ ยกเว้นว่าใครมีคำภาวนาหลายชุด มีคาถาหลายบท ก็อาจจะแบ่งเวลาแบ่งการภาวนา อย่างเช่นว่าคาถาบทนี้ร้อยแปดจบ คาถาบทโน้นร้อยแปดจบเป็นต้น ส่วนการกำหนดจุดกระทบของลมหายใจนั้น จะใช้จุดเดียวก็ได้ อย่างเช่นว่าดูที่ปลายจมูก หรือดูที่ศูนย์กลางกายที่สุดของลม หรือว่าจะดูสามจุด จมูกอกท้องท้องอกจมูกก็ได้ หรือจะดูลมกระทบเจ็ดจุดแบบเดียวกับ สัมมาอรหังของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำก็ได้ หรือถ้าหากว่ากำลังใจละเอียดจะตามดูตามรู้ตลอดกองลมของเราก็ได้ ลมหายใจเข้าออกเป็นพื้นฐานใหญ่ของกรรมฐานทั้งปวง ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะจับลมหายใจเข้าออกได้ การกระทำกรรมฐานทุกกองก็ไม่มีผล ดังนั้นต้องตามดูตามรู้ลมหายใจเข้าออกของเราอยู่ทุกวัน ถ้าสติสมาธิของเราอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเฉพาะหน้า กำลังใจก็จะไม่ไปปรุงแต่งเป็นรักโลภโกรธหลง หายใจเข้าให้ความรู้สึกไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกไหลตามลมหายใจออกมา การดูลมหายใจไม่ใช่การบังคับลมหายใจ แต่เป็นการตามดูตามรู้ว่าร่างกายตอนนี้หายใจแรงหรือเบายาวหรือสั้น ยกเว้นว่าท่านที่มีความชำนาญในสมาธิแล้ว เมื่อตั้งใจที่จะจับลมหายใจเข้าออก ก็จะกระโดดข้ามขั้นไปอยู่ในสมาธิระดับที่ตนเองทำได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็เหมือนกับท่านบังคับลมหายใจ เพราะว่าลมจะละเอียดเปลี่ยนแปลงเองโดยอัตโนมัติ เมื่อจับลมหายใจพร้อมกับคำภาวนาจนกำลังใจเริ่มทรงตัวแล้ว ก็กำหนดภาพพระพุทธรูปที่เรารักเราชอบมากที่สุดขึ้นมาองค์หนึ่ง เป็นพระพุทธรูปขนาดที่เรากำหนดได้สบายสบายสว่างไสวอยู่บนศีรษะของเรา หายใจเข้าพร้อมกับคำภาวนาภาพพระเลื่อนลงไปอยู่ในท้อง หายใจออกพร้อมกับคำภาวนาภาพพระเลื่อนขึ้นไปบนศีรษะ หายใจเข้าภาพพระเลื่อนลงไปอยู่ในท้อง หายใจออกภาพพระเลื่อนขึ้นไปบนศีรษะ การกำหนดภาพพระนั้นเป็นการนึกไม่ใช่การเห็นด้วยดวงตา ดังนั้นอย่าใช้สายตาเป็นอันขาด เหมือนกับเรานึกถึงคนถึงสัตว์ถึงสิ่งของที่เราคุ้นเคย นึกเมื่อไหร่เราก็เห็นชัดเจนอยู่ในห้วงนึก แต่เป็นการเห็นด้วยใจไม่ใช่เห็นด้วยตา ให้กำหนดใจสบายๆรู้สึกว่ามีภาพพระอยู่บนศีรษะของเรา หายใจเข้าพร้อมกับคำภาวนาภาพพระเลื่อนลงไปอยู่ในท้อง หายใจออกพร้อมกับคำภาวนาภาพพระเลื่อนขึ้นไปบนศีรษะ หายใจเข้าภาพพระเลื่อนลงไปอยู่ในท้อง หายใจออกภาพพระเลื่อนขึ้นไปบนศีรษะ การหายใจของเรานั้น ให้เป็นไปโดยธรรมชาติ ภาพพระของเราไม่จำเป็นต้องชัดเจนให้รู้ว่ามีภาพพระอยู่ก็พอ เมื่อกำหนดไปนานๆถ้าสมาธิทรงตัวมากขึ้นภาพพระจะชัดเจนขึ้นไปเอง เมื่อกำหนดภาพพระพร้อมกับคำภาวนาและลมหายใจเข้าออก จนรู้สึกว่ามั่นคงทรงตัวดีแล้ว ก็กำหนดภาพพระนั้นให้นิ่งอยู่บนศีรษะของเรา หายใจเข้าให้ภาพพระสว่างขึ้น หายใจออกให้ภาพพระสว่างขึ้น หายใจเข้าให้ภาพพระสว่างขึ้น หายใจออกให้ภาพพระสว่างขึ้น รู้สึกว่าความสว่างนั้นค่อยๆกลบกลืนตัวเราลงมาด้วย หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น จนรู้สึกว่าตัวเราและภาพพระสว่างไสวกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ลำดับต่อไปก็ให้น้อมจิตน้อมใจตั้งใจแผ่เมตตาไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิทุกหมู่ทุกเรา วางกำลังใจว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใคร เรายินดีเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วโลก ให้กำหนดเอารัศมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแทนพระเมตตาคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่กว้างออกไปรอบตัวของเรา ให้ตั้งกำลังใจว่ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่ชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ตกล่วงไปแล้วในวันหนึ่งคืนหนึ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงไปเสวยสุขในสุคติภพโดยทั่วหน้ากันเถิด หายใจเข้ารัศมีสีขาวสว่างไสวแผ่กว้างออกไปกว้างออกไป กว้างออกไปทั้งศาลาแห่งนี้ กว้างออกไปทั้งวัด กว้างออกไปทั้งหมู่บ้าน กว้างออกไปทั้งตำบล กว้างออกไปทั้งอำเภอ กว้างออกไปทั้งจังหวัด กว้างออกไปทั้งประเทศ ให้ตั้งใจว่ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่ชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้น ตกอยู่ในความทุกข์ยากเศร้าหมองเดือดร้อนลำเค็ญ ทุกกายทุกใจเจ็บไข้ได้ป่วยพิกลพิการใดๆก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้ล่วงพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายนั้นเถิด หายใจเข้าพระรัศมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่กว้างออกไปกว้างออกไป หายใจออกพระรัศมีสีขาวสว่างไสวแผ่กว้างออกไปกว้างออกไป กว้างออกไปทั้งจังหวัดทั้งประเทศทั้งทวีปทั้งโลก ความรู้สึกเหมือนตัวเราโตเต็มแผ่นดินแผ่นฟ้า โลกเรากลายเป็นวัตถุเล็กๆนิดเดียวอยู่ภายใต้ร่างกายของเรา สามารถกำหนดจิตให้ครอบคลุมทั่วถึงได้โดยง่าย ตั้งใจว่ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่ชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขความเจริญดีอยู่แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด กำหนดแผ่พระรัศมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว้างออกไปกว้างออกไป เบื้องบนจดพรหมชั้นที่สิบหก เบื้องล่างจดอเวจีมหานรก เบื้องขวางคือโลกธาตุที่เป็นดวงดาวประกอบไปด้วยคนและสัตว์มากมายจนนับไม่ถ้วน ตั้งใจว่ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น พึงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันและกัน เสียสละให้ปัน ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ยากยิ่งกว่าตนให้พ้นทุกข์ เมื่อยังโลกทั้งหลายไปสู่สันติสุขอันสมบูรณ์ด้วยเถิด หายใจเข้าพระรัศมีสีขาวจากองค์พระแผ่กว้างออกไปกว้างออกไป หายใจออกให้กลับมาสว่างไสวอยู่บนศีรษะของเราตามเดิม หายใจเข้าแผ่กว้างออกไปกว้างออกไป หายใจออกกลับมาสว่างไสวบนศีรษะของเรา หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น เมื่อกำลังใจและภาพพระมั่นคงดีแล้วให้น้อมจิตน้อมใจกราบลงที่ภาพพระนั้น นั่นคือพระพุทธนิมิตแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนพระนิพพาน เราเห็นพระองค์ท่านคือเราอยู่ใกล้กับพระองค์ท่าน เราอยู่ใกล้กับพระองค์ท่านคือเราอยู่บนพระนิพพาน แม้ว่าวันนี้เราจะหมดอายุขัยตายลงไปก็ดี หรือเกิดอุบัติเหตุใดๆถึงแก่ชีวิตก็ตาม เราขอมาอยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนพระนิพพานนี้เท่านั้น หลังจากนั้นก็คอยดูถ้ายังมีลมหายใจอยู่ดูลมหายใจของเรา ถ้ายังมีคำภาวนาอยู่กำหนดคำภาวนาไปด้วย ถ้าลมหายใจเบาลงกำหนดรู้ว่าลมหายใจเบาลง ถ้าคำภาวนาหายไปลมหายใจหายไปให้กำหนดรู้ว่าคำภาวนาหายไปลมหายใจหายไป ให้ประคับประคองรักษาลมใจเอาไว้เช่นนี้จนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา พุทโธพุทโธพุทโธ ตั้งสติให้มั่นคงแล้วค่อยคลายสมาธิออกมา ได้ทำวัดเช้ากันต่อไป